สวีดัสสวัสดียินดีต้อน รับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเอก008สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแพตช์อัปเดตล่าสุดของเกม Mobile Legends ว่ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและน่าสนใจกันบ้าง และผมก็ต้องขอบอกกับคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าการอัปเดตแพตช์ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลไอเทม การเพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาไอเทมเก่าที่ถูกนำออกไป emblem ใหม่การปรับสนามรบโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม Let's go เรามาเริ่มกันที่การปรับสมดุลไอเทมของสายกายภาพชิ้นแรกก็จะเป็นไอเทมใหม่นะครับผมปืนทำลายล้างก็จะบวกในเรื่องของโจมตีกายภาพ 45 speed การโจมตี 25% และดูดเลือด 15% เอฟเฟกต์ติดตัวพลังงานชั่วร้าย การปล่อยสกิลจะเพิ่มระยะการโจมตีปกติขึ้น 15% นาน 3 วินาที cooldown 6 วินาที เอฟเฟกต์ติดตัวจดจ่อ การโจมตีปกติจะมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% เป็นเวลา 1 วินาที ให้คุณผู้ชมสังเกตง่ายๆเลย เวลาที่เราทำการโจมตีด้วยสกิล มันจะมีระยะขอบสีเหลืองเพิ่มขึ้นมา ไอ้ขอบสีเหลืองตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มระยะที่ทางไอเทมมอบให้กับเรานะครับผมไอเทมชิ้นต่อมาเสียงแห่งสายลม ก็จะบวกในเรื่องของโจมตีกายภาพ 20 speed การโจมตี 35% โอกาสคริ 10% และ speed การเคลื่อนที่ 20 แต่ก่อนไอเทมชิ้นนี้หลักๆ มันจะบวกในเรื่องของความเร็วโจมตีแล้วก็โอกาสคริมันจะไม่ได้บวกในเรื่องของโจมตีกายภาพ 20 หน่วยนะครับผม ซึ่งเขามักจะออกกันในช่วงต้นเกมหรือออกกันเป็นชิ้นแรกๆ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะบวกในเรื่องของความเร็วโจมตีแล้วก็มีราคาที่ถูก พวกฮีโร่ที่เน้นการโจมตีปกติเนี่ยเขามักจะออกในช่วงต้นเกมกัน แต่มันยังขาดในเรื่องของพลังโจมตีอยู่ ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ก็เลยยัดพลังโจมตีกายภาพเพิ่มให้กับมันซะเลย ชิ้นต่อมานักรบวิปลาสไอเทมชิ้นนี้ก็ไม่ได้ถูกปรับสมดุลแต่อย่างใดนะครับผม แต่จะถูกปรับในเรื่องของราคาไอเทม แต่ก่อนราคามันจะอยู่ที่ 2,500 แต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 2,390 เท่านั้น ชิ้นต่อมาจะว่าเป็นไอเทมใหม่ก็ไม่เชิงนะคุณผู้ชมสำหรับไอเทมชิ้นนี้ เพราะว่ามันเป็นไอเทมเก่าอย่างคาถาเหมันที่ถูก revamp มาใหม่ เปลี่ยนมาเป็นมงกุฎเหมันนั่นเอง ก็จะบวกในเรื่องของการโจมตีแบบปรับได้ 45 HP 400 และลด cooldown 5% สกิลกดใช้แช่แข็ง กลายเป็นน้ำแข็งไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายได้ และต้านทานความเสียหายเป็นเวลา 2 วินาที cooldown 100 วินาทีสำหรับไอเทมแช่แข็งในปัจจุบันมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชม ใน patch ที่ผ่านมา เวลาเราทำการไล่สกิลออกไปแล้วกดแช่แข็งสกิลของเรามันจะหยุดทำงานทันที แต่ณ patch ปัจจุบันสกิลของเราเนี่ยมันจะไม่หยุดทำงานเหมือนกับ patch ที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่นสกิล ultimate ของโอเดตแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราไล่สกิล ultimate ของโอเดตออกไปและเรากดแช่แข็งมันจะหยุดทำงานทันที แต่ณ patch ปัจจุบันต่อให้เรากดแช่แข็งสกิล ultimate ของโอเดตมันก็จะยังทำงานเหมือนเดิมนะครับผม ไอเทมชิ้นต่อมาชิ้นส่วนกาลเวลาก็จะเป็นไอเทมเก่าที่ถูก revamp มาใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม คุณสมบัติที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ การโจมตีแบบปรับได้ 30 HP 600 แต่ก่อนมันจะบวก HP ให้กับเราอยู่ที่ 300 แต่ตอนนี้ทางตัวเกมได้ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 600 และลด cooldown 15% เอฟเฟกต์ติดตัวลำแสง การฆ่าหรือช่วยฆ่าจะลด cooldown ปัจจุบันของสกิล ultimate ลง 30%ตรงจุดนี้สกิลติดตัวมันก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ได้ถูกปรับอะไร ชิ้นต่อมาก็จะเป็นไอเทมใหม่ดาบฉะสวรรค์ก็จะบวกในเรื่องของการโจมตีแบบปรับได้ 60 speed การเคลื่อนที่ 15 หน่วย เอฟเฟกต์ติดตัวเทพลงทัณฑ์ หลังจากที่สร้างความเสียหายให้แก่ฮีโร่ศัตรูจะทำการสังหารฮีโร่ศัตรูในทันที ในกรณีที่ศัตรูมีแต้ม HP ต่ำกว่า 6%การสังหารแต่ละครั้งจะได้รับ stack สูบชีวิต 10 แต้ม และจะเสีย 30%ของ stack ปัจจุบันทุกครั้งที่ตาย การสูบชีวิตแต่ละ stack จะเพิ่มระดับ HP ขั้นต่ำของเอฟเฟกต์สังหาร 0.1%ได้สูงสุด 60 stack อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยสำหรับไอเทมใหม่ เวลาที่เราสร้างความเสียหายใส่ศัตรูจนศัตรูมี HP ต่ำกว่า 6%ไอเทมชิ้นนี้มันจะทำการลงทัณฑ์ใส่ศัตรูตัวนั้นให้ตายภายในทันที และเราก็จะได้รับ stack มา แต่ละ stack มันจะเพิ่มระดับ HP ขั้นต่ำให้กับเอฟเฟกต์สังหาร 0.1%การเพิ่มระดับ HP ขั้นต่ำในที่นี้หมายถึงอะไร อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลย ก็คือทางตัวเกมเนี่ยเขาได้กำหนด HP ขั้นต่ำมาให้กับไอเทมชิ้นนี้ว่าศัตรูจะต้องมี HP ต่ำกว่า 6%ถึงจะโดนเอฟเฟกต์ลงทัณฑ์ของไอเทมชิ้นนี้ แต่ถ้าหากไอเทมชิ้นนี้มี stack เยอะไอ HP ขั้นต่ำตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นตาม stack ของเราทำให้เราสามารถลงทัณฑ์ศัตรูได้ไวมากขึ้นนั่นเอง แต่กลับกันถ้าหากตัวของเราตายเราก็จะสูญเสีย stack ตรงนี้ไป 30% 2 ไอเทมที่ถูกปรับมาและ 1 ไอเทมใหม่ที่ผมกล่าวมานั้น คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันจะมีคุณสมบัติใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือการโจมตีแบบปรับได้ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ไอการโจมตีแบบปรับได้ที่ว่านี้มันคืออะไร ผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆ การโจมตีแบบปรับได้ในที่นี้หมายถึง ถ้าหากเราใช้ไอเทมชิ้นนี้คู่กับฮีโร่สายกายภาพ มันก็จะบวกพลังโจมตีกายภาพให้กับเรา 60 กลับกัน ถ้าหากเราใช้ไอเทมชิ้นนี้คู่กับฮีโร่สายนักเวท มันก็จะบวกพลังเวทให้กับเรา 60 เราสามารถปรับและประยุกต์ใช้ได้ทั้ง 2 สายไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทนั่นเอง มาต่อกันที่ไอเทมชิ้นสุดท้ายของสายกายภาพ ก็จะเป็นไอเทมที่ถูกปรับมาใหม่ โดยการเอาความสามารถของไอเทมขวานสงครามและขวานแห่งความเกลียดชังมารวมกัน ก็จะบวกในเรื่องของโจมตีกายภาพ 35 HP 400 ลด cooldown 10%แล้วก็จะมีคุณสมบัติใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาด้วยก็คือเอฟเฟกต์สูบเลือด 12% สกิลติดตัว แต่ก่อนเวลาที่เราสร้างความเสียหายเนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เอฟเฟกต์สูบเลือดให้กับเราสูงสุด 6 stack แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้เอาเอฟเฟกต์สูบเลือดตรงนี้ออกไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นคุณสมบัติหลักแทน มาต่อกันที่ไอเทมของฮีโร่สายนักเวทชิ้นแรกก็จะเป็นไอเทมใหม่นะครับผมโคมประธานก็จะบวกในเรื่องของพลังเวท 70 และลด cooldown 10%เอฟเฟกต์ติดตัวเทพธิดาผีเสื้อ ความเสียหายทุกๆ 800 แต้มที่กระทำต่อฮีโร่ศัตรูจะอัญเชิญเทพธิดาผีเสื้อออกมาโจมตีฮีโร่ศัตรูซึ่งจะสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ 10% ของ HP ปัจจุบันของพวกเขา อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยสำหรับไอเทมใหม่ชิ้นนี้ เวลาที่เราสร้างความเสียหาย 800 หรือมากกว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะทำการอัญเชิญผีเสื้อออกมาโจมตีใส่ฮีโร่ฝั่งศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด เวลาที่เราจะปลุกใช้งานเอฟเฟกต์ของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแบบตุ้มเดียว 800 ก็ได้นะคุณผู้ชม เราสามารถสร้างความเสียหายแบบสะสมหรือความเสียหายต่อเนื่องก็ได้ ชิ้นต่อมาขวดแก้วโอเอซิสไอเทมชิ้นนี้ก็จะถูกปรับในเรื่องของสกิลติดตัว แต่ก่อนหากเพื่อนร่วมทีมของเรามี HP ต่ำกว่า 35% และเราใช้สกิล heal หรือเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม ภายในระยะเวลา 5 วินาที หากเพื่อนร่วมทีมของเราได้รับความเสียหายไอเทมชิ้นนี้มันก็จะทำการมอบโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้ปรับระยะเวลาตรงเนี้ยจาก 5 วินาทีเหลือเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น ชิ้นต่อมาก็จะเป็นไอเทมที่ถูก revamp มาใหม่ โดยการเอาความสามารถของไอเทมคาถาแห่งเปลวไฟและสร้อยคอแห่งโทษมารวมกัน คุณสมบัติหลักๆของไอเทมชิ้นนี้ก็จะเหมือนกับคาถาแห่งเปลวไฟเวอร์ชั่นเก่าเลยก็คือ สร้างความเสียหายด้วยสกิล จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้เป็นระยะเวลา 3 วินาที สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาด้วยก็คือตัดเลือด 50% นั่นเอง ชิ้นต่อมาพลังงานควบแน่นก็จะถูกปรับในเรื่องของสกิลติดตัว recharge เพิ่มพลังเวท 5 แต้มหลังจากสร้างความเสียหายเวท สามารถสะสมได้มากสุด 6 stack เมื่อมี stack เต็มแล้วจะเพิ่มพลังเวท 12%เป็นเวลา 5 วินาที แต่ก่อนความสามารถติดตัวตรงเนี้ยเมื่อ stack เต็มมันจะเพิ่มพลังเวทให้กับเรา 3 วินาที แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 5 วินาที ต่อมาก็จะเป็นไอเทมที่สุดท้ายของสายนักเวทที่ได้รับการปรับสมดุลนาฬิกาแห่งโชคชะตา ก็จะบวกในเรื่องของพลังเวท 45 HP 400 และมานา 800 ส่วนเอฟเฟกต์ติดตัวของไอเทมชิ้นนี้ก็จะถูกปรับใหม่ทั้งหมด อย่างแรกก็คือฟ้าลิขิต เมื่อเราสร้างความเสียหายเวท เราจะได้รับพลังป้องกันแบบไฮบริดเป็นระยะเวลา 5 วินาที และสามารถสะสมได้สูงสุดถึง 6 stack เลยทีเดียว การเพิ่มพลังป้องกันแบบไฮบริดหมายถึงอะไร อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆ ก็คือ เราจะได้ทั้งพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทเลยนะครับผม สกิลติดตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือของขวัญ เมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 50%จะได้รับการฟื้นฟู HP 15%เรื่อยๆ ตลอด 3 วินาที แต่ถ้าหากมานาของเราเหลือต่ำกว่า 50%เราก็จะได้รับการฟื้นฟูมานา 15%เรื่อยๆ ตลอด 3 วินาทีเช่นเดียวกัน cooldown ของเอฟเฟกต์นี้ 60 วินาที มาต่อกันที่ไอเทมของฮีโร่สายแทงชิ้นแรกเกราะสนธยา ก็จะถูกปรับในเรื่องของสกิลติดตัว เมื่อได้รับความเสียหายมากกว่า 800 แต้มในคราวเดียว ความเสียหายส่วนเกินจากจำนวนนั้นจะลดลง 0.4% HP ทั้งหมด ปกติเอฟเฟกต์ติดตัวของไอเทมชิ้นนี้มันจะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 5 วินาที แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้นำเรื่องของ cooldown ตรงนี้ออกไปทำให้ไอเทมชิ้นนี้สามารถลดความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่มี cooldown เลย ปกติผมมองว่าไอเทมชิ้นนี้มันก็มีประโยชน์มากๆอยู่แล้วนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเนี่ยสามารถลดความเสียหายได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพเวทหรือจะเป็นความเสียหายจริง ขอแค่ความเสียหายที่เข้ามาโดนตัวเราเนี่ยมันเกิน 800 ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะทำการลดความเสียหายทั้งหมด ถึงจะเป็นไอเทมที่มีราคาแพงไปหน่อย แต่ก็ควรค่าแก่การออกนะครับผมสำหรับ patch ปัจจุบัน ชิ้นต่อมาเข็มขัดสายฟ้าก็จะบวกในเรื่องของ HP 800 พลังป้องกันกายภาพ 15 พลังป้องกันเวท 15 และ speed การเคลื่อนที่ 20 เอฟเฟกต์ติดตัวที่ถูกปรับใหม่ สายฟ้าอัศนี ทุกๆ 4 วินาที การโจมตีปกติครั้งถัดไป จะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติม 50% บวก 100% พลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวททั้งหมดใส่เป้าหมายและศัตรูโดยรอบ พร้อมทำการชะลอ 99%เป็นระยะเวลาสั้นๆ การป้องกันแบบไฮบริดจะเพิ่มขึ้น 1 แต้มอย่างถาวรทุกครั้งที่การโจมตีของเขาโดนฮีโร่ศัตรู อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ทุกๆ 4 วินาทีเวลาที่เราทำการโจมตีปกติไอเทมชิ้นนี้มันจะสร้างเอฟเฟกต์สายฟ้าขึ้นมาคุณผู้ชม ไอสายฟ้าตัวนี้มันจะสร้างความเสียหายจริงและ slow ศัตรูที่อยู่ในบริเวณรอบๆ ทุกครั้งที่เอฟเฟกต์สายฟ้าตัวนี้สร้างความเสียหายใส่ฮีโร่ฝั่งศัตรูเราจะได้รับ stack มา แต่ละ stack มันจะเพิ่มพลังป้องกันแบบไฮบริดให้กับเรา 1 แต้มอย่างถาวร และเมื่อเราใช้ไอเทมชิ้นนี้คู่กับฮีโร่สายนักเวทแล้วก็นักยิง ประสิทธิภาพของไอเทมชิ้นนี้มันก็จะถูกลดลง 50% อีกด้วย มาต่อกันที่ไอเทมชิ้นสุดท้ายที่ได้รับการปรับสมดุลใน patch นี้ ปีกราชินี ก็จะบวกในเรื่องของการโจมตีแบบปรับได้ 40 HP 600 ลด cooldown 10%และเอฟเฟกต์สูบเลือด 10% เอฟเฟกต์ติดตัวที่ถูกปรับใหม่ ปีศาจจำแลง เมื่อ HP ลดลงต่ำกว่า 40%จะได้รับการลดความเสียหาย 30%เป็นเวลา 3 วินาที และลด cooldown skill ลง 2 วินาที เอฟเฟกต์นี้มี cooldown 60 วินาที เอฟเฟกต์ติดตัวใหม่ขัดขืน ทุกๆ 1% ของ HP ที่เสียไป ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 0.25% สูงสุด 15% มาต่อกันที่การปรับสมดุล emblem ณ patch ปัจจุบันก็จะมี emblem ที่ถูกปรับสมดุลและพรสวรรค์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา เรามาเริ่มกันที่การปรับสมดุล emblem กันก่อนเลย คุณสมบัติที่ถูกปรับก็จะอยู่ในหมวดของสายนักยิง การโจมตีแบบปรับได้ แต่ก่อนการโจมตีแบบปรับได้ตรงเนี้ยมันจะบวกอยู่ที่ 5%แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้เปลี่ยนมาเป็นการโจมตีแบบปรับได้ 16 หน่วย แล้วก็จะมีพรสวรรค์ที่ถูกปรับใหม่ด้วย ชิ้นแรกโกธาไลคาตาย การสร้างความเสียหายด้วย skill จะสร้างความเสียหายประยุกต์เพิ่มเติม 4% ของ HP สูงสุดเป้าหมาย และฟื้นฟูมานา 2% เมื่อโจมตีโดน แต่ก่อนเวลาที่เราสร้างความเสียหายด้วย skill มันจะสร้างความเสียหายประยุกต์เพิ่มเติมอยู่ที่ 44-240 แต้ม แต่ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้เปลี่ยนมาเป็น 4% ของ HP สูงสุดเป้าหมาย ชิ้นต่อมาก็จะเป็นพรสวรรค์ใหม่ จิตวิญญาณการต่อสู้ หลังจากที่สร้างความเสียหาย 3 ครั้งอย่างต่อเนื่อง ต่อฮีโร่ศัตรูด้วยการโจมตีปกติหรือ skill ที่แยกกัน ความเสียหายทั้งหมดที่สร้างจะเพิ่มขึ้น 8% เป็นเวลา 6 วินาที อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยสำหรับพรสวรรค์ตัวนี้ เวลาเราหยิบนำพรสวรรค์ตัวนี้มาใช้ และเราทำการโจมตีปกติหรือใช้ skill 3 ครั้งติดต่อกัน พรสวรรค์ตัวนี้มันจะเพิ่ม damage ให้กับเรา 8%เป็นเวลา 6 วินาทีนั่นเอง พรสวรรค์ชิ้นต่อมาก็จะเป็นพรสวรรค์ใหม่เหมือนกัน รัชการรักษาการ การใช้ ultimate ครั้งถัดไป จะลด cooldown ของ skill ที่เหลือที่กำลังใช้งานอยู่เร็วขึ้น 1.5 เท่าในระยะเวลา 4 วินาที อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลย เวลาที่เราหยิบนำพรสวรรค์ตัวนี้มาใช้และเรากดใช้งาน skill ultimate พรสวรรค์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเร่ง cooldown ให้กับ skill อื่นๆของเราเร็วขึ้น 1.5 เท่าเป็นระยะเวลา 4 วินาทีนั่นเอง เรามาต่อกันที่การปรับสนามรบ patch ที่ผ่านมาฮีโร่สายนักเวทมักจะประสบปัญหากับการเคลียร์ minion ตามเลนในช่วง late game ทางตัวเกมได้เล็งเห็นจุดนี้ ก็เลยได้ทำการ nerf พลังป้องกันเวทของ minion ลง ขณะเดียวกันก็เพิ่มการป้องกันให้กับหลอดในช่วง late game เพื่อสร้างสมดุลให้กับระยะเวลาโดยรวมของแมตช์และเมื่อเราสังหารหลอดได้และทำการอัญเชิญหลอดออกมา หลอดก็จะได้รับการบวก HP เข้าไปอีก 30%ด้วย เมื่อหลอดมีความเก่งเพิ่มขึ้น การที่เราจะตีและได้มันมานั้น มันก็ต้องมีความยากเพิ่มขึ้นเช่นกัน เมื่อเราทำการตีหลอดและหลอดมีความเกรี้ยวกราด มันจะเพิ่มค่าเจาะเกราะกายภาพ 10%ต่อวินาทีสูงสุด 10 ครั้ง ยิ่งเราใช้เวลากับหลอดนานมากเท่าไหร่ damage ที่หลอดกระทำต่อเรานั้น มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย รวมไปถึงค่า EXP และทองที่เราจะได้รับจากหลอดก็จะลดลงเช่นกัน EXP ลบ 25%ทองลบ 26-36%เพิ่มตามระยะเวลาการแข่งขัน ยิ่งระยะเวลาของเกมผ่านไปนานมากเท่าไหร่ ทองที่เราจะได้รับจากหลอดมันก็จะยิ่งลดลงตามไปด้วย ก็คือปรับให้หลอดเก่งขึ้น แต่ค่าตอบแทนที่เราจะได้รับจากหลอดเช่น EXP และทองเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับผม แล้วก็มากันที่การอัปเดตอย่างสุดท้ายใน patch นี้ เวลาที่เต่าเกิดหรือเราสังหารเต่าได้ มันจะสร้างกระแสน้ำขึ้นมา ณ patch ปัจจุบันทางตัวเกมได้ปรับให้กระแสน้ำตรงนี้มันมีระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้นจาก 10 วินาทีเป็น 15 วินาที เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมมาช่วยเราเก็บ object และกลับเลนได้ไวมากขึ้นนั่นเอง อ่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวแพตช์อัปเดต ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตแพตช์ที่สำคัญๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ